มีสองเอาสองบวกสองเนี่ยก็ต้องเป็นสี่ มีชามก็ต้องมีถ้วย เมื่อมีอาหมวยก็ต้องมีอาตี๋ ของดีๆ ก็ไม่ค่อยจะได้ แต่เวลาจะได้แล้วก็ไม่ใช่ของดี เม็ดในถ้วยเรียกเม็ดไฮโล เม็ดแตงโมเรียกเม็ดก๋วยจี้ แม่ปานีขายหอม แม่ปานีขายหอม ส่วนแม่ประนอมขาย
แม่ขายอะไร
ขายเม็ดก๋วยจี้
หน้าคอหน่อยดิ
ไป
ไม่เกี่ยวเลย เดี๋ยวค่อยไปพี่ อยู่ก่อน อยู่ก่อน ร้องขอบคุณท่านผู้ชมก่อน นวลเอ๋ย ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เมตตาดุลและมีน้ำใจ มาชมศรรามคืนนี้เป็นเศรษฐีเมืองไทย ท่านผู้ชมชาววัดสวนแตงท่านก็ไม่แล้งด้วยน้ำใจ
ใจดี
มนต์เสก มนต์เสกนะพ่อมนต์เสก พระเอกหลานอาเบลมีปัญหาที่จะมาทาย มีนมอยู่สองกระป๋อง ฉันโยนลงคลองแกว่าจมไหม กระป๋องหนึ่งจม กระป๋องหนึ่งลอย ขอถามออสหน่อยว่าเพราะอะไร
ไอ้กระป๋องที่จมเนี่ย คือมันมีนมอยู่ข้างใน ไอ้กระป๋องที่ลอยอะมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว ไม่เป็นไรมึงเนี่ย
เต้น เต้น เต้นไง
เต้นหรือมึงชักแน่
เต้น เต้น เต้น
สองกระป๋อง
เออ
กระป๋องหนึ่งจม กระป๋องหนึ่งลอยนะเพราะอะไร
ไอ้กระป๋องที่จมเนี่ยมันมีนมอยู่ข้างใน ไอ้กระป๋องที่ลอยเนี่ย มันไม่มีนมแล้ว เออ มันเลยลอย ใช่
ไม่ใช่
ทำไมอะ
กระป๋องที่จมมันนมตราหมี กระป๋องลอยนี้นะมันตราเรือใบ มันมีอย่างหนึ่ง มีอย่างหนึ่ง ฉันขับรถมาด้วยความเร็วสูง มันคงจะยุ่ง ไปกันใหญ่ เลนซ้ายมีหมา เลนขวามีเด็ก ถามหน่อยมนต์เสกแกจะเหยียบอะไร
กระตัวแทงเสือ
เพราะอะไร เพราะอะไร
หมากับเด็กจะเหยียบอะไร
มันมีหมากับเด็กใช่ไหม เราก็ต้องเลือกเหยียบหมาดิวะ ถ้าเหยียบเด็ก เด็กมันจะตาย เออ มันต้อง
เลือกเหยียบหมา
ชนหมานี่เลย เหยียบเลย
เลือกเหยียบหมา ไม่เหยียบเด็ก แล้วมึงจะมีเบรกไว้ทำเหี้ยอะไร
คนใจบาป
โอ้ คนใจบาปเป็นคนบาป
อะไรของมึงวะ เฮ้ย ลองด้วย
ต่อในโครงเรื่องศึก